พี่แบม พี่กลับมาแล้วเหรอคะ
ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
แม่
ปุบปาก ฉันไม่มีลูกสาวแบบแก
พี่แบม พี่แบมอย่าไปเลยนะ
ปล่อย
แบมอย่าไปเลยลูก ไอ้หมอนั่นมันไม่ได้รักลูกหรอก มันมาหลอก
ขนุนเขาไม่ได้หลอกหนูหรอกค่ะทำไมแม่กับน้องเนี่ยไม่เชื่อใจขนุนบ้างเลยอ่ะ
พี่จำไม่ได้หรือไงคราวที่แล้วเนี่ยพี่หนุนขโมยเงินพี่เพื่อไปเล่นการพนันจนหมดตัวนะพี่อย่าไปเลยนะพี่อยู่นี่เถอะนะ
นี่ แกหุบปากไปเลย มันเป็นเรื่องของครอบครัวฉันแกมายุ่งอะไรด้วย แกน่ะมันก็แค่ลูกเลี้ยงอย่าสำคัญตัวเองไปหน่อยเลย
แบม ทำไมพูดกับมุกแบบนั้นล่ะ มุกเขาก็แค่เตือนเขากลัวแบมจะหลงผิด
หลงผิดเหรอคะ ที่หนูเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าแม่นั่นแหละทำ ในสายตาแม่เนี่ยก็มีแต่มุก ไม่เหมือนกับขนุนอะเขาทำให้หนูเห็นว่าความรักอะคืออะไร
ไอ้หมอนั่นมันเอายาอะไรให้แกกินทำไมแกหลงรักมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้แม่พูดอะไรไม่เชื่อเลย
นี่แม่ วันเกิดหนูเนี่ยแม่เคยให้อะไรหนูบ้างนอกจากเงินอะ แม้กระทั่งตอนที่หนูป่วยเนี่ยขนุนเขายังทำกับข้าวให้หนูกินเลย เขาทำให้หนูเห็นว่าคำว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
พี่แบมพี่อย่าไปเลยนะสงสารแม่เถอะนะอย่าไปเลยนะฉันขอร้องล่ะ
ฉันเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เล็กจนโต เหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่ไม่เคยบ่น แต่แกกลับไปเชื่อคำพูดของคนที่มันทำกับข้าวให้แกกินแค่ไม่กี่มื้อเนี่ยนะ
แม่ ผมรักลูกสาวแม่จริงๆนะ ไม่ได้มาหลอกแบมสักหน่อย
ที่รัก เราไปกันเถอะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก่อนสิพี่แบม
แบม
พี่แบม
แบม ตอนนั้น ฉันบอกแกว่าอย่าไปอย่าไป ทำไมแกไม่รู้จักฟัง แล้วตอนเนี้ย แกกลับมาสภาพนี้ คงจะลำบากกลับมาสินะ
หนูรู้สึกผิดแล้วอะแม่ หนูขอโทษนะ ถือว่าแม่ เห็นแก่หน้าหลานก็ได้ แม่คงไม่อยากให้หลานอะ ต้องไปนอนอยู่ข้างถนนใช่ไหมคะ
แม่ ดูสิ หลานร้องไห้ใหญ่เลยอะ ให้พี่แบมเข้ามาในบ้านก่อนนะ เนาะ พี่แบม เดี๋ยวเข้ามาในบ้านก่อนนะ ตอนนี้แม่ยังโกรธอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวแม่ก็หายเนาะ รู้หรือเปล่าว่าแม่ทำความสะอาดห้องพี่ทุกเดือนเลยนะ แม่ยังรักแล้วก็คิดถึงพี่อยู่นะ
ลองชิมฝีมือหนูดูนะคะ
น่ากินมากเลยพี่แบม
อ๋อ พอดีว่า หนูโดนมีดบาดตอนหั่นผักอะค่ะ
กินข้าวเถอะ จริงๆลูกแก ก็น่ารักดีนะ ส่วนตัวแก กินข้าวเยอะๆนะ ผอมเกินไปละ
มุก จะเอายาให้แม่เหรอ เดี๋ยวพี่เอาให้ แม่คะ กินยาก่อนนะคะ น้ำค่ะ แม่เมื่อยไหม งั้น เดี๋ยวหนูนวดให้แม่นะ แม่ ทะเบียนบ้านนะคะ อยู่ไหนเหรอคะ
ถามทำไมเหรอ
อ๋อ พอดีว่า หนูอยากจะเอาชื่อลูกอะค่ะ เข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้าน
อ๋อ ก็อยู่กับแม่เนี่ยแหละ
ที่รัก ที่รักไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพอฉันได้ทะเบียนบ้านกับโฉนดที่ดินมาเนี่ย ฉันจะรีบเอาไปใช้หนี้แทนคุณเลยนะ
พี่แบม นี่พี่อย่าบอกนะ ว่าที่พี่กลับมาที่นี่เนี่ย เป็นเพราะว่าพี่จะมาเอาบ้านแม่
ก็แล้วยังไงอะนี่มันเป็นบ้านแม่ของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
แล้วพี่ไม่กลัวแม่เสียใจหรือไง
นี่ แล้วตอนที่แม่ขัดขวางความรักฉันกับขนุนเนี่ย แม่ไม่กลัวฉันจะเสียใจบ้างเหรอ
แต่ว่าตอนนี้แม่ป่วยหนักอยู่นะพี่ ถ้าพี่จะเอาบ้านหลังนี้ไปใช้หนี้ให้สามี แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน พี่ไม่คิดเรื่องนี้บ้างเลยเหรอ
ใช้หนี้ ใช้หนี้อะไรเหรอ
แม่คะ พี่แบมเขาจะเอาบ้านของแม่
นี่มุก มุกยังมองพี่เป็นคนแบบนั้นอีกเหรอ พี่รู้นะ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย พี่ทำไม่ดีกับมุกไว้เยอะ พี่แค่อยากใช้ชีวิตอยู่กับมุก แล้วก็แม่นะ
แต่ว่าพี่แบม
มุก พี่แบมอ่ะ เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วนะ ตอนนี้เขาเป็นคนดีแล้ว วันนี้ยังมานวดให้แม่ แล้วก็เอายาให้แม่กินด้วย
แม่ พี่แบม
แม่ แม่เป็นอะไรไหมคะ ไปพักไหม
ไหวจ้ะ
นี่มุก พี่รู้นะ ว่ามุกไม่พอใจที่พี่เป็นแบบนี้เนี่ย แต่ตอนนี้ต้องคิดถึงสุขภาพร่างกายของแม่ด้วยสิ ยิ่งแม่ไม่สบายแบบนี้เนี่ย อย่าไปพูดอะไรให้แม่ไม่สบายใจเพิ่มไปอีกสิ แม่ ที่ผ่านมา หนูขอโทษนะคะ หนู ขอโอกาสอีกรอบนะคะ
แค่แบมคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แม่ก็ดีใจแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แม่เอาทะเบียนบ้านให้เลย
หนูรักแม่นะคะ อ่ะนี่ได้มาแล้ว
นี่มันโฉนดปลอมนี่แบม
เป็นไปไม่ได้อ่ะ มันจะเป็นของปลอมได้ยังไงอ่ะ
ทำไมเรื่องเล็กแค่นี้ยังทำไม่ได้อะโง่จังวะ
ไม่จริงอ่ะ เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ของปลอมอ่ะ หรือว่า มุกแน่ๆเลย มุกเป็นคนทำแบบนี้แน่ๆเลย ไม่เป็นไรนะ ฉันจะไปคุยกับมันให้รู้เรื่องเลย
แบมจะไปคุยกับใครเหรอ
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะคะแม่ ทำไมโฉนดนี้มันเป็นของปลอมอ่ะ
แม่คะ แม่จะยกทะเบียนบ้านให้กับพี่แบมจริงๆหรอ คือเมื่อกี้มุกได้ยินพี่แบมคุยโทรศัพท์กับพี่หนุนน่ะ ว่าเขาจะมาหลอกแม่ ให้แม่ยกทะเบียนบ้านให้ แล้วก็ จะเอาบ้านไปขาย เพื่อใช้หนี้ให้กับพี่หนุนน่ะ
ฮะ นี่แบมมัน ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงๆเหรอเนี่ย ต้องสั่งสอนหน่อยละ
มุกว่า เราควรจะให้โอกาสพี่แบมนะแม่ ดูซิว่าเขาจะกลับใจได้หรือเปล่า
แม่ครับโฉนด
หุบปาก ฉันไม่ใช่แม่นาย และฉันไม่เคยยอมรับความสัมพันธ์ของพวกแก แล้วแม่ก็ไม่คิดเลยนะ ว่าแบมจะหลอกครอบครัวตัวเองเพื่อไปเอาใจผู้ชายคนนี้
แม่ก็หลอกหนูเหมือนกันนี่คะแม่เอาโฉนดปลอมมาให้หนูอะ
ถ้าอย่างนั้น เราก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะ จากนี้ไป เราตัดขาดความสัมพันธ์การเป็นแม่ลูกกัน ฉันจะไม่ยุ่งเรื่องอะไรของแกทั้งนั้นแล้วแกก็ไม่ต้องกลับมาบ้านนี้อีก
ตัดขาดความสัมพันธ์กันเหรอคะ แม่ต้องคิดด้วยนะคะ ว่าถ้าตอนแม่แก่ไปเนี่ยใครจะเป็นคนดูแลแม่ แม่จะหวังให้ลูกเลี้ยงคนนี้ดูแลแม่เหรอ หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะส่วนคนนี้มันเป็นแค่คนนอก
เป็นคนนอกแล้วยังไง อย่างน้อยๆคนนอกแบบมุกก็ไม่เคยเอาทรัพย์สมบัติของแม่ไปใช้หนี้ให้ผู้ชายคนอื่น
ใจเย็นก่อนนะแม่ ตอนนี้แม่ไม่สบายอยู่นะ พี่แบม ที่ผ่านมาเนี่ยแม่เป็นห่วงพี่มากเลยนะ ทำไมพี่ถึงทำแบบนี้กับแม่ล่ะ
มันก็ธรรมดาอยู่แล้วนี่แม่เป็นห่วงลูกอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติ
พี่ใจเย็นนะ พี่จะทิ้งทุกอย่างเพื่อผู้ชายคนนี้อ่ะ มันไม่คุ้มหรอกนะพี่
ก็แล้วยังไงอ่ะ ฉันรักเขา ฉันไม่ใช่แค่จะเอาโฉนดที่ดินให้เขานะ ถ้าต่อจากนี้ไปนะ ฉันได้มรดกมา ฉันก็จะแบ่งให้เขาครึ่งหนึ่งด้วย ฉันกับขนุนเนี่ย เราสองคนรักกันมาก ไม่มีใครมาแยกเราสองคนได้หรอก
ฝันไปเถอะ อย่าว่าแต่โฉนดบ้านหลังนี้เลย แม้แต่เงินแค่บาทเดียว แกก็จะไม่มีวันได้จากฉันไป เพราะว่าสมบัติทุกอย่างของฉัน ฉันจะยกให้มุกคนเดียว
อะไรนะแม่ แม่จะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับลูกเลี้ยงแม่เนี่ยนะ
ถึงตอนนี้เนี่ยแม่ก็ยังจะปกป้องมันอีกเหรอ มันเป็นแค่ลูกเลี้ยงนะแม่หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ
ใช่แม่ พวกเราสามคนต่างหากอะที่เป็นครอบครัวเดียวกัน
หุบปาก ต่อจากนี้ไป เราตัดขาดจากกันฉันจะไม่ช่วยเหลืออะไรแกอีกทั้งนั้น มุก เข้าบ้าน
มุกเดี๋ยวก่อนสิ มุกช่วยคุยกับแม่ให้หน่อยสิว่าเมื่อกี้อ่ะพี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะมุก
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย แม่ให้ความรักกับพี่ แต่พี่ไม่เห็นค่ามันเองนะ การที่เรามีความรักได้ เราก็เลิกรักได้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครช่วยเหลือพี่ได้นอกจากตัวพี่เองแล้วนะ
อ๋อ ไม่มีใครรักก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ความรักแบบนี้ฉันไม่ต้องการหรอก อย่างน้อยฉันก็มีคนที่ฉันรักอยู่เคียงข้างฉัน ที่รัก งั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
ไม่ต้องมาจับตัวผม ตอนนี้คุณไม่เหลืออะไรแล้วหรอกแบม คุณจะไปไหนคุณก็ไปเลยนะ คุณไปให้พ้นหน้าผมเลย
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะ ฉันทิ้งครอบครัวเพื่อมาหาคุณนะ แล้วคุณจะทิ้งฉันไปอีกคนเหรอ ที่ผ่านมานี่คุณไม่เคยรักฉันเลยเหรอ
ใช่ ผมไม่เคยรักคุณเลย ผมรักเงินคุณต่างหากล่ะ